วันนี้นะคะยายปานจะพามาปลูกสะระแหน่นะคะ ปลูกยังไงนะคะ ให้เขาใบใหญ่ใบเขียวติดง่ายค่ะ แล้วปลูกนะคะให้สวยงามด้วยนะคะ สะระแหน่เนี่ยค่ะ บำรุงง่ายๆนะคะ เราจะไปปลูกกันเลยค่ะ ดินนะคะที่ยายปานเอามาผสมปลูกสะระแหน่ในวันนี้นะคะ จะเป็นดินร่วนซุยค่ะยายปานใช้ผสมกาบมะพร้าวสับด้วยนะคะ แล้วก็มีปุ๋ยคอกผสมด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลูกง่ายๆนะคะ ปลูกสะระแหน่นะคะ เราอยากให้เขาแตกเป็นพุ่มนะคะ แตกยอดใหม่นะคะ ใบเขียวใบใหญ่ เวลาเราต้องการทำกับข้าวอะค่ะ เราก็มาตัดยอดนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ ใบสะระแหน่นะคะ ยายปานก็มาบำรุงใส่ปุ๋ยอาทิตย์ละครั้งนะคะ ต่อมานะคะ ยายปานก็จะใช้ที่แขวนค่ะ จะใช้ลวดนะคะ วัสดุที่เราหาได้ง่ายๆค่ะ จะใช้เชือกก็ได้นะคะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ยายปานก็จะใช้น้ำรด ยายปานใช้เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เอาใส่เข้าไปหนึ่งฝานะคะ เทลงไปเลย ปลูกใหม่ๆนะคะ นี่นะคะ คน ใช้รถเลยค่ะ ใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะทำให้ติดรากเร็วใบเขียวงามนะคะใบใหญ่นะคะ ทำให้ที่ปลูกใหม่ๆนะคะสดชื่นด้วยค่ะ ปลูกพืชผักสวนครัว ไว้เก็บกินในบ้านของเรานะคะแล้วก็ปลูกให้สวยให้ใบใหญ่ใบเขียวแบบนี้นะคะปลูกแล้วเรามีความสุขค่ะ ก็ลองไปปลูกแบบนี้ดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ